สำหรับคุณนุ๊กธนดล ผมดีใจที่ เขามีวันนี้ เป็นวันที่เขาทำให้ พ่อแม่ยิ้มได้ วันนี้เขาก็บอกว่า วันนี้พาแม่ไปซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ เห็นแม่ใช้โทรศัพท์เก่าเป็นของขวัญวันเกิดให้แม่ ผมดีใจที่ วันหนึ่ง คนที่เขาอยู่ข้างๆผมเวลาที่ผมไปกินข้าวไปนู่นไปนี่ วันนี้เขาได้มาเป็นอีกคนหนึ่งแล้วเป็นคนที่ วันนั้นเขามีเงินแค่ 1,500เขาเบิกพี่สิงห์มา เขาก็เก็บเงินไว้500แล้วเขาก็โอนเงินกลับให้แม่1,000แล้วก็เหลือ500ไว้ใช้คนเดียว เพราะว่า อันนี้มันก็แปลกคนนี้มันก็แปลกเอาให้แม่ ไปเพราะว่าแม่ต้องใช้ แต่วันนี้พอมา มองดูว่า แม่อยากได้อะไร เขาก็สามารถซื้อให้แม่เขาได้ วันนี้คือวันที่ เขาก็บอกว่า วันนี้คือวันที่แม่เขายิ้มแบบยิ้มมากๆ นี่คือ สิ่งที่ผมว่า วันนี้มันมาถึงแล้วอ่ะ มันก็เก่งที่สุด